เปิดแอร์มาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ Power Station Pecron ตัวใหม่รุ่น 1500 LFP นะแบตเตอรี่ความจุที่ 1,536 วัตต์ชั่วโมง ความสามารถในการแปลงไฟเป็น 220 โวลต์เนี่ย 2,200 วัตต์เลยนะครับ ชาร์จไฟบ้าน 1.8 ชั่วโมงเต็ม ชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย 3-4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับแดด แล้วก็ชาร์จในรถยนต์ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นสเปคที่แบบดีมาก สามารถขนานแบตเตอรี่ด้านนอกของ pecron ได้ด้วย เป็นระบบ 48 โวลต์นะ ตัวนี้ผมชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ 400 วัตต์นะครับ 2 แผงที่ขั้ว MC4 ตอนนี้ มาดูที่หน้าจอตรงนี้ครับ แอร์ผมเปิดนะฮะ เปิดไม่ได้เย็นมากนะครับ เพราะตัวนี้เป็นการบริหารใช้สำหรับสำรองช่วงไฟดับนะ การใช้งานเอามาสำรองแอร์ได้นะครับ ช่วงไฟดับ งานแคมปิ้งหรือเอาไปอยู่บ้านสวนได้นะฮะ 26 องศาเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ การกินไฟตอนนี้อยู่ที่ 245 วัตต์นะฮะ แล้วก็แผงผลิตได้ผลิตมาเกินอยู่แล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแผงก็จะผลิตมาเท่าที่ใช้ แผง 400 วัตต์ 2 แผงต่ออนุกรมกันมา เป็นแผงแรงดันค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ 35 โวลต์ โวลต์ลอยนะครับ ตัวนี้อนุกรมกันมาได้เลย เพราะว่าเขารับได้ถึง 95 โวลต์ DC นะ ตรงนี้ชอบมาก max ที่ 700 วัตต์นะครับ ก็คือชาร์จไฟเนี่ยจากแผงได้ถึง 700 วัตต์ ฝั่งนี้ฝั่งชาร์จไฟครับ ฝั่งนี้ปล่อย 220 โวลต์หน้าจอ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่ง DC นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ power bank ชาร์จแล็ปท็อป แล้วก็เอาไปใช้ 12 โวลต์ ปลั๊ก 12 โวลต์ แล้วก็จุดเชื่อมต่อสำหรับอุปกรณ์ 12 โวลต์เพิ่มเติมไม่เกิน 30 แอมป์ตรงนี้ wireless charge ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสเปคดีมากครับ ชาร์จไฟบ้านตรงนี้นะครับ ชาร์จไฟบ้านก็จะชาร์จอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะฮะ เนี่ยครับ ชั่วโมงการใช้งานน่ะได้เรื่อยๆ ตอนนี้เพราะว่าชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับ เหมาะสำหรับงานแคมปิ้งครับผมนะครับ ไปแคมปิ้ง เครื่องชงกาแฟ เครื่องปิ้งขนมปัง เตาปิ้งย่างได้หมดเลย ขอให้ไม่เกินกำลังที่อินเวอร์เตอร์ ชั่วโมงการใช้งานขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นกินไฟเท่าไหร่ ความจุแบตเตอรี่ 1,536 วัตต์ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรา run ด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟ 1,000 วัตต์ต่อชั่วโมง ต่อเนื่องจะใช้ได้ถึง 1.5 ชั่วโมง การคำนวณเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเขาจะมีการคำนวณให้เลยว่าตอนนี้เราจะเปิดได้อีกกี่ชั่วโมง ใครที่สนใจลิงก์สั่งสินค้าอยู่ที่คอมเมนต์แล้วราคาอยู่ที่ 20,000 ปลายๆทั้ง Lazada และ Shopee มีนะครับ ดูที่คอมเมนต์ได้เลยครับ